เหนือบัลลังก์ราชัน ใต้ไตรรงค์ธงไทย โลกระบือลือไกล
กษัตราผู้เปี่ยมน้ำพระทัย คู่ครองแผ่นดิน นี้ พระทรงคอยปัดเป่า ทุกข์และความกังวล ล้อมรวมใจปวงชน
ประหนึ่งดังพระนามภูมิพล มหาราชเกริกไกร
น้อมนบอภิวาท แทบเบื้องบาทพระทรงศรี เอกองค์วงจักรี สถิตณหทัยชน ห้าทันมาบรรจบ สิริภพภูมิพล เฉลิมมิ่งมงคล ฉลองชนกษัตรา สมค่ามหาราช ท้าเปรื่องปราด เลิศปรีชา รังสรรค์สินคีตา เกียรติระบือ ก้องเกรียงไกร พอเพียงเยี่ยงพ่อนี้ เป็นวิถีสู้โลกใหม่ ประทีปส่องนำไทย พ้นมรรคาทุกขารม เทิดไท้ไอสวรรค์ สุขอนันต์เกษมสม แซ่ซ้องนโรดม พระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวชุติมาเชิงพัฒนะ รองหัวหน้าสาขาวิชาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ คณาจารย์และนักศึกษา วิทยาลัยนานาชาติดิษยศริน